สวัสดีครับที่นี่ม.อุบลพาทุกท่านมาที่คณะพยาบาลศาสตร์นะครับมาดูในส่วนของพิธีมอบหมวกและเข็มชั้นปีประจำปีการศึกษา 2564 โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สงวนธานี
นางสาวประภาพรรณฤษาไทย
คณบดีคณะพยาบาลศาสตร์นะครับเป็นประธานและผู้ช่วยศาสตราจารย์เกษรสายธนูรองคณบดีฝ่ายวิชาการกล่าวรายงานพร้อมขานชื่อนักศึกษาชั้นปีที่ 2 จำนวน 116 คนเข้ารับหมวกและเข็มชั้นปีตามลำดับหลังจากนั้นนักศึกษาได้ตั้งแถวให้อาจารย์ได้สวมหมวกและติดเข็มให้กับลูกศิษย์ทุกคน ก่อนที่จะพร้อมใจกันในการกล่าวคำปฏิญาณบรรยากาศเต็มไปด้วยความตราตรึงและประทับใจ
สัญลักษณ์พยาบาลไทยใช้ดอกปีบ เพราะมีกลีบสีขาวพราวสดใส กลิ่นก็หอมอ่อนหวานละมุนละไม แสนชื่นใจเมื่อได้เห็นเย็นสายตา ปีบแกร่งกล้าขึ้นได้หลายพื้นที่ ลำต้นมีความแกร่งแข็งหนักหนา ทนต่อแดดลมฝนที่พัดพา แผ่กิ่งก้านสาขาน่าพิงพัก ดอกไม้งามหอมขจรแสนอ่อนหวาน งามตระการตรึงใจให้ใฝ่ฝัน คือเมตตาแห่งพยาบาลงานสำคัญ ผ่อนภัยโรคอันโศกสันให้บรรเทา ผู้เจ็บไข้ได้ยิ้มรื่นชื่นดวงจิต ชุบชีวิตพลังใจคลายหมองเศร้า ดูแลชนผู้ทุกข์ทนโรคลุกเร้า ช่วยแบ่งเบาทรมานด้วยปราณี คือนางฟ้าผู้อาทรและอ่อนหวาน พยาบาลงามแสนงามสมศักดิ์ศรี กรุณาการุณรักษ์ตระหนักฤดี ชีวีพีเพื่อปวงชนจนนิรันดร์ ปณิธานคือยึดมั่นในจรรยา เปี่ยมเมตตาผู้ป่วยไข้ได้สุขสันต์ อุทิศตนสร้างความดีทุกคืนวัน ใจมุ่งมั่น
ข้าพเจ้า จะใช้ความรู้ความสามารถ ที่ได้รับประสิทธิ์ประสาทจากสถาบันการศึกษาของข้าพเจ้า ไปประกอบวิชาชีพ แต่ในทางที่เป็นคุณ เพื่อประโยชน์สุข ของเพื่อนมนุษย์ทั้งปวง
อันความกรุณา ปราณี
จะมี ใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเอง เหมือนฝน อันชื่นใจ จากฟากฟ้า สุลาลัยสู่แดนดิน ข้อความนี้ องค์พระที พระราช ประทานให้ใจ ทวิน ใช้คุณค่า กรุณาไว้ อาจิน ดังวาริน จากฟ้าสู่สากล อันพวกเรา นักเรียนพยาบาล ปณิธานอนุกูลเพิ่มพูนผล เรียนวิชากรุณาช่วยปวงชน ผู้เจ็บไข้ได้พ้นทรมาน แม้โรคร้ายจะแผ่พิษถึงปิดชี จะยึดหลักดวงประทีปคือสงสาร ยอมเหนื่อยยากตรากตรำใจสำราญ อุทิศงานเพื่อคนไข้ทั้งใจกาย อันพวกเรา นักเรียนพยาบาล ปณิธานอนุกูลเพิ่มพูนผล เรียนวิชากรุณาช่วยปวงชน ผู้เจ็บไข้ได้พ้นทรมาน แม้โรคร้ายจะแผ่พิษถึงปิดชี จะยึดหลักดวงประทีปคือสงสาร ยอมเหนื่อยยากตรากตรำใจสำราญ อุทิศงานเพื่อคนไข้ทั้งใจกาย อันพวกเรา นักเรียนพยาบาล ปณิธานอนุกูลเพิ่มพู พ้น เรียนวิชากรุณาช่วยปวงชน ผู้เจ็บไข้ได้พ้นทรมาน แม้โรคร้ายจะแผ่พิษถึงปลิดชีพ จะยึดหลักดวงประทีปคือสงสาร ยอมเหนื่อยยากตรากตรำใจสำราญ
นางสาวปัทมาพรชัยพัฒน์ค่ะ ชื่อเล่นเลดี้ค่ะ รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าก็ได้มาถึงครึ่งทางของชีวิตนักศึกษาพยาบาลแล้วค่ะ
ชื่อทิตยาค่ะ รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ ปลื้มปิ่ม
ครับ
ค่ะ ที่ได้มีโอกาส สักครั้งหนึ่งในชีวิตที่ผู้หญิงทุกคนก็อยากใส่ชุดสีขาวสวมหมวกนะคะ
อืม
ก็ดีใจที่ ครอบครัวได้มาแสดงความยินดีด้วยค่ะ
มีใครมาบ้างวันนี้
อันนี้คุณยาย อันนี้คุณแม่ ส่วนนี้คุณน้าค่ะ ส่วนทางนี้จะเป็นคุณลุงกับคุณพ่อแล้วก็น้องสาวค่ะ
อ๋อ ครับ โอ้ยินดีด้วยนะครับ คุณยาย ยายรู้สึกไงบ้างยาย ดีใจเนาะ มาจากไสกัน มาจากที่ไหน
มาจากอำนาจเจริญค่ะ
อำนาจเจริญเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้คุณแม่ล่ะเป็นไหน
คุณแม่ดีใจค่ะ ดีใจสุดๆเลยค่ะ
ครับ
คุณลุงก็ดีใจ
ลุงก็ดีใจ
มาคุณพ่อมา
ยายหลานงามบ่ยายมื้อนี้เห็นหลานอ่ะ
หลานเป็นคนดีตั้งใจเรียนก็ดีใจ
ฮะ ยายจักปีแล้ว
80
จักปีแล้ว
80 ปี
80เหรอ
ค่ะ
อ่อนซ่อนอ่อนซ่อน
ดีใจมากเลยครับ ที่ มีหลาน เรียนแล้วก็ เรียนพยาบาลแล้วก็ ที่ ประสบความสำเร็จนะครับ คือลูกหลานก็ตั้งใจเรียนนะครับพ่อกับแม่ก็มีความดีใจหลายครับ
ชื่อเอวิมลรัตน์สารผลค่ะ มีพี่ค่ะพ่อแล้วก็แม่ค่ะ
โอ้ดีใจหลายครับ ปลื้มใจกับลูก
ดีใจกันเบาอีหยังบ่ถือเลย <laughs> มันดีใจหลายจนว่าเบาอีหยังบ่ถือบ่เบาบ่ออกเลยนะ
ได้ของขวัญยังไม่ให้ลูกแน่
ได้ของขวัญมามีนี่ล่ะจ้ามีไอแพดกับของใส่ของสอยเขาในห้องเขานั่นล่ะของอำนวยความสะดวกให้ลูกส่วนสุแนวน่ะ
บินตรงมาจากราชบุรีเลยครับ
โอ้มาจากราชบุรีมาดี
ครับ
ยินดีกับน้อง
แม่นครับมาจากค่ายบุรชัดราชบุรีครับ
ขอบคุณพ่อกับแม่ค่ะ แล้วก็ พี่ชายค่ะ พี่น้องค่ะ <laughs> อยู่ทางบ้านค่ะ ที่คอยผลักดันค่ะ แล้วก็ เป็น ให้กำลังใจตลอดค่ะ
ขออนุญาตสวัสดีครับน้องๆสวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์พูดคุยหน่อยเล็กน้อยเล็กน้อยอ่ะถือไมค์หน่อยนะเป็นยังไงบ้างพวกเรา มาถึงวันนี้แล้วรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะตื่นเต้นด้วยค่ะ
ชื่อเล่นอะไรกันบ้าง
ชื่อตอมแจมค่ะ
ตอมแต้ม
ชื่อนุ่มนิ่มค่ะ
นุ่มนิ่ม
ชื่อหยกค่ะ
ชื่อหยกค่ะ
ฮะหยกสองหยกเหรอแล้วจะเรียกกันยังไง
เรียกชื่อจริง
เรียกชื่อจริง
อ๋อเหรอ อีกสองคนล่ะ
ชื่อบีมค่ะ
บีม
อุมอิมค่ะ
กาเป็นไงบ้าง
ก็ กว่าจะถึงวันนี้ได้เนาะพวกเราก็รู้สึกว่าเหนื่อยกับการเรียนสุดๆเลย แต่ว่าก็ภูมิใจในตัวเองแล้วก็เพื่อนๆทุกคนมากค่ะ
โอ้หนักไหมช่อดอกไม้ ฝากไหมฝากไว้ไหม
ค่อนข้างหนักนะคะ แต่ว่าถือไหวค่ะ
โอ้โหได้ช่อดอกไม้เหมือนกันทุกคนเลย
ค่ะ
มีใครมาร่วมยินดีด้วยวันนี้
มี ครอบครัวพ่อแม่ญาติๆค่ะ
เป็นยังไงเป็นยังไง ในการสวมชุด พยาบาล รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่าหน้าที่ การรับผิดชอบก็เพิ่มขึ้นค่ะ ก็เหมือนกับหมวกใบน้อย100 โลค่ะ
อ๋อ100 โลเลยใช่ไหม
ก็รู้สึกเหมือนเราต้อง ปฏิบัติหน้าที่นะคะ ขึ้นวอร์ดแบบจริง ๆ แล้วเจอผู้ป่วยแบบจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าตอนที่ยังไม่ได้รับหมวกเราก็ฝึกทฤษฎีค่ะในคณะค่ะ
เพิ่มความมั่นใจให้น้องๆนักเรียนที่อยากจะมาเรียนที่นี่หน่อยนะครับ คณะของเราเอาเลย เชิญชวนหน่อย
ก็สำหรับคนที่ชอบนะคะ ก็ ขอให้สู้ๆนะคะ มันถ้าเราตั้งใจก็ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถเราหรอกค่ะ
เรียนที่นี่ เป็นไงอบอุ่นไหม
อบอุ่นค่ะพี่แบบสนิทกันเลยค่ะ ก็ดูแลแบบมีเนื้อหาอะไรก็คอยให้น้องค่ะ
ครับ
เป็นกันเองมาก
ค่ะ
โอ้ ยินดีกับ ทั้ง 6 คนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีจ้า